ในตอนนี้เราจะมาดูเรื่องของการเซตตัวนาฬิกานะฮะเดี๋ยวเราปรับไปโปรแกรม การแสดงผลแบบที่1นะฮะ ส่วนของการแสดงผลแบบที่1คือเรื่องของเวลาอย่างเดียวนะครับ เวลาอย่างเดียวถ้าณตอนนี้คือ เวลาได้ถูกตั้งไว้แล้วนะครับที่เวลา 17:03 น.นี่คือตรงกับเวลาจริงณปัจจุบันนะฮะที่ทำการอัดวิดีโอครั้งนี้ด้วยนะครับตอนนี้ถ้า เรา เห็นว่าเราต้องการตั้งเวลาหรือมันอาจจะไม่ตรงอย่างเงี้ยนะแต่จริงๆแล้วความเที่ยงตรงของนาฬิกานี้ใช้ชิป RTC Real Time CLOCK ที่มีความแม่นยำสูงมากในปีหนึ่งก็คลาดเคลื่อนไม่กี่วินาทีนะฮะบวกลบไม่เกิน 2-3 วินาที อันนี้แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะฮะตอนนี้ถ้าเราต้องการจะเซตเวลานะครับบางคนอาจจะอยากจะเซตต่ำกว่าเวลาจริงหรือสูงกว่าเวลาจริงหน่อย นะครับกี่วินาทีกี่นาทีก็แล้วแต่นะ เราทำการปกติถ้าเรากดโอเคก็คือเข้าไปโหมดนะกดขึ้นลงณสภาวะหน้าจอที่ กระพริบนะตอนนี้คือโชว์เวลาเนี่ยกดขึ้นลงเลยฮะ กดขึ้นลง ปุ๊บตัวเลข นาทีชั่วโมงจะกระพริบนั่นหมายถึงว่าให้สามารถมีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้นะฮะ ที่ชั่วโมง หลักของชั่วโมงนะตอนนั้นก็คือเป็นค่าตั้งแต่ นาฬิกาตัวนี้เป็น หลักของ24 0ถึง24นะฮะที่โชว์ก็คือได้ตั้งแต่0นะครับ หลักชั่วโมงก็คือได้ถึง24นาฬิกานะครับตอนนี้ ตัว ถ้าเรา เปลี่ยนใจยกเลิกไม่ อย่างเมื่อกี้ที่เวลาปัจจุบันคือ 17 นาฬิกานะครับถ้าเราเข้ามาโหมดขึ้นลงแล้วเนี่ยโปรแกรมแล้วเนี่ย ไม่ต้องการเปลี่ยนแปลงก็กดยกเลิกกด escape ยกเลิกไปเลยก็ได้ก็จะเป็นเวลาปัจจุบันเหมือนเดิมนะฮะแต่ถ้าเรากดขึ้นลงเราต้องการเปลี่ยนจริงๆนะฮะเป็น20สมมุตินะตอนนี้20นาฬิกาเวลาจริงนะ เลือกไปที่20แล้วกดโอเคปุ๊บเนี่ยปุ๊บก็จะมาให้เซตช่วงของนาทีนะสมมติก็เป็น 20:10 น.นะครับ12แล้วกันปี2012ไม่เกี่ยวกันนะ สมมติว่าเป็นเวลาปัจจุบันที่ 20:12 น.กดโอเคไปอีกที ครับณตอนนี้จะเห็นโคลอนกระพริบนะฮะก็คือเข้าสู่เวลาการแสดงผลเวลาที่เป็นเวลาปัจจุบันที่เราคือระบบของเครื่องนาฬิกาถูกเซตไว้แล้ว นี่คือลักษณะของการเซตเวลานะครับอันนี้เราไปถึงเรื่องของการเซตวันที่ด้วยเลยนะฮะ เซตวันที่เนี่ยเราปรับไปโหมดการแสดงผลโปรแกรมการแสดงผลที่เป็นแบบที่3ก่อนก็คือวันที่อย่างเดียวนะตอนนี้ก็คือเป็นวันที่24เดือน2นะครับถ้ากดค้างไว้อย่างนี้เลยเนี่ยตัวนาฬิกาก็จะโชว์แต่วันที่อย่างเดียวถ้าข้ามวันใหม่ก็จะโชว์เป็นวันที่25 26ต่อเนื่องไปแต่ว่าถ้าวันที่ไม่ถูกต้องเราก็กดขึ้นเหมือนกันกดขึ้นเลยฮะ ตัวก็จะเซฟเรื่องของวันก่อนนะฮะวันที่ นะครับถ้าเราโอเคแล้วก็คือกดไปนะ เดือนเป็นหลักต่อเดือนเดือนก็คือตั้งแต่เดือน1ถึงเดือน12นะครับตัววันที่ก็เหมือนกันเมื่อกี้นะฮะก็คือ0ถึง1ถึง31นะครับตัวเดือนก็จะเป็นได้ตั้งแต่12 1เดือนที่1ถึงเดือนที่12นะฮะ ตัวนี้ถ้าโอเคเมื่อกี้เราก็ไม่อยากเปลี่ยนมันนะ ไป เดือนที่2นะฮะมีอีกส่วนหนึ่งก็คือณตรงนี้นี่คือเป็นปี 2012 คือเราก็เลือกได้นะฮะคือเป็นตั้งแต่ตอนนี้คือปี 2000 คือเครื่อง support ปี 2000 ถึง 2099 นะครับแต่ตอนนี้ก็เป็นปีจริงเพื่อให้ตามปฏิทินเวลาเนี่ยถูกต้องนะครับ เรื่องของการแสดงผลเรื่องของเดือนกุมภาเรื่องของการ30 31 วันอะไรเงี้ยจะถูกต้องเซตปีถูกต้องด้วย 2012 กดโอเคนะครับก็อันนี้จะเป็นวันที่ 24 เดือนที่ 2 ปี 2012 ที่ถูกต้อง นะครับทีนี้อย่างที่บอกคือเราจะเข้าไปโหมดของการเซตเวลาหรือแม้กระทั่งวันที่เนี่ยก็คือกดขึ้นลงมันก็จะกระพริบเพื่อให้เรากดขึ้นลงอีกเพื่อเซตต่อไปได้อย่างเมื่อกี้เรากลับมาดูวันที่อีกทีหนึ่งก็คือ ได้ตั้งแต่วันที่1นะฮะ จนถึง 31 อันนี้วนรอบนะกดลงมาอีกทีหนึ่งกดลงก็31นะฮะก็ เลือกได้นะครับ เซตวันที่ให้ตรงวันที่จริงนะ วันที่ 24 เดือน 2 ปี 2012 นะครับ ถ้าเรากดยกเลิกก่อนที่ยังไม่ไปเซตจนถึงปีเนี่ยก็ถือว่ายกเลิกไม่มีการเซต ค่า วันที่ครั้งนั้นนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรากลับไปนิดนึงก็คือ เรื่องของการเซต ตัว เวลานะครับ ตัวอุณหภูมิไม่ต้องเซตมันก็คือจะถูก calibrate จากโรงงานนี่แหละถ้ากลับไปอยู่ตัวโปรแกรม2ที่เป็นอุณหภูมิเนี่ย คือจะกดขึ้นลงได้เหมือนกันจะเป็นการ calibrate ของตัวอุณหภูมิซึ่งตัวทางโรงงานได้เซต ให้คุณเรียบร้อยแล้วนะฮะไม่ต้องเปลี่ยน ตัว ตอนนี้เราไป กลับไปดูกันอีกทีนึงเรื่องของการเซตเวลานะครับเมื่อกี้ผม ก็ลองกลับอีกทีหนึ่งทำให้ดูนะฮะกดขึ้นลงณเวลาจริงตอนนี้จริงๆเวลาจริงเมื่อกี้ 17 นาฬิกา นะครับกด 17 นะฮะ กดโอเคไปจน ถือว่าเซตชั่วโมงเรียบร้อยแล้วเนี่ยแต่อย่างที่ผมบอกคือถ้าไม่จบขั้นตอนอย่างวันที่ก็ต้องจบไปถึงปีอย่างตัวนาฬิกาก็คือตอนพอดีมีแค่4หลักก็ต้องจบถึงนาทีเซตให้เรียบร้อยแต่ถ้ากระพริบที่นาทีแล้วเราไม่กดโอเคคือไม่เซตเนี่ยกดยกเลิกไปปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นเวลาเดิมถือว่า17เมื่อกี้ยังไม่ได้ถูกเซตนะเพราะยังไม่ครบทั้งชั่วโมงและนาที นะครับ อันนี้เราก็ เซตกลับมาเป็นที่17เหมือนเดิมนะก็เสร็จสิ้น